นี่คือบ้านดีไซน์ใหม่ที่หรูหราที่สุดแห่งหนึ่งในย่านเอกมัยลาดพร้าว ที่คุณต้องมาเห็นด้วยตัวของคุณเอง MILFORD เอกมัยลาดพร้าวครับ เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วครับ โครงการนี้ดู clean มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเอาเสาไฟลงดินทั้งโครงการกันเลยครับ แบบบ้านนี้จะเป็นแบบบ้านใหม่ที่มีความหรูหรามากๆ สูง สามจุดห้า ชั้นด้วยกัน แบบที่ผมพาคุณมาดูมีชื่อว่า Extravagant ครับ เป็น type ที่ใหญ่ที่สุดครับ สี่ร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรจนถึง สี่ร้อยเก้าสิบแปด ตารางเมตร ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ จอดรถสูงสุดถึง หก คันด้วยกัน เข้ามาภายในบ้านนะครับจะรู้สึกถึงความโปร่งมากๆเลย เพราะว่าจะเป็นโถง Double Volume ตรงนี้ หก เมตรด้วยกัน แล้วก็เชื่อมต่อไปยัง private courtyard ด้านหลังฝั่งนี้นะครับ ซึ่งข้อดีเลยคือว่าจะได้แสงธรรมชาติเข้ามาเต็มๆ และทุกชั้นของบ้านนี้ก็จะได้วิว private courtyard แบบนี้กันด้วยแหละครับกลับมาถึงบ้านก็เหมือนได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับ feeling เหมือนว่าเราอยู่บ้านเดี่ยวอะไรอย่างนั้นกันเลยแหละครับ ถัดมาก็จะเป็นโซน living area ที่เชื่อมต่อกับ dining area แล้วก็ pantry รวมถึงครัวสไตล์ยุโรป พร้อมห้องนอนชั้นล่างด้วยแหละครับ ที่ก็ปรับเปลี่ยนเป็น home office หรือว่าห้องนอนผู้สูงอายุก็ทำได้ บ้าน สาม ชั้นครึ่งหลังนี้มีลิฟต์มาให้คุณด้วยแหละครับ มาที่ชั้นลอยก็ยังได้รับแสงจากพื้นที่ Double Volume พร้อมห้องนอนขนาดใหญ่อีกหนึ่งห้องที่มีห้องน้ำในตัวด้วยแหละครับ ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น สอง นี่คือเพนท์เฮาส์ของคุณเลย เพราะว่า Master Bedroom ได้พื้นที่ไปทั้งฟลอร์ layout ของบ้านแบ่งฟังก์ชันออกเป็น สอง ส่วน ส่วนของห้องนอนสามารถจัด Walk-in Closet ขนาดใหญ่ ห้องน้ำก็มาพร้อมอ่างล้างหน้า His and Her แล้วก็ Bathtub ด้วยแหละครับ เดินมาอีกฝั่งหนึ่งของ Master Bedroom นะครับไปเจอกับ Private Living Area ครับ ซึ่งจุดนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามความต้องการของคุณเลยนะครับ จะทำเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือว่าที่โครงการทำให้ดูก็จะเป็นพื้นที่ของเหมือนเป็น Man Cave ผมว่าก็เป็นไอเดียที่ดีมากๆเหมือนกันนะครับ โดยไฮไลท์ของจุดนี้เลยคือ Sky Box ครับ ที่ก็เป็นกระจกที่ยื่นออกไปนอกบ้านทำให้ดีไซน์บ้านของคุณมีความ unique ไม่เหมือนใคร บอกเลยว่ามุมนี้ถ่ายรูปสวยมากๆครับ ชั้นสามของบ้านก็มีพื้นที่ใหญ่ไม่แพ้กันเลยแหละครับ มีห้องนอน สอง ห้องพร้อมห้องน้ำในตัว แล้วก็มีพื้นที่ Family Area ที่ปรับเปลี่ยนเป็นมุมพักผ่อน หรือว่ามุมออกกำลังกายตามความต้องการของคุณได้เลย อย่างตรงนี้ก็ออกแบบมาเป็นพื้นที่เล่นของลูกๆครับ ที่นี่มีคลับเฮาส์สามชั้น มีทั้งฟิตเนสขนาดใหญ่ วิวพาโนรามา และ pool ว่ายน้ำได้จริงจัง พร้อม Co-working Space Study Room Executive Lounge จะพักผ่อนหรือทำงานก็ตอบโจทย์ ด้านนอกยังมีสวนสีเขียวขนาดใหญ่ให้ความร่มรื่น พร้อมสนามเด็กเล่นแล้วก็pet park ทำกิจกรรมได้อย่างเป็นสัดส่วน และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โครงการตั้งอยู่ในย่านทาวน์อินทาวน์ครับ เข้าออกได้ง่ายทั้งเลียบด่วนเอกมัย ลาดพร้าว รามคำแหง เดินทางเข้าตัวเมืองอย่างสุขุมวิทเอกมัย หรือพระรามเก้าเพียงแค่ สิบห้า นาที และยังใกล้ทางด่วนอีกด้วย โครงการนี้ผมว่าเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการความสะดวกแล้วความสบายมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของ location ครับ เดินทางเข้าเมืองก็สะดวก และแถวนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครันมากๆใกล้กับโรงเรียนนานาชาติ หรือว่าคุณอยากจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นโฮมออฟฟิศก็สามารถทำได้เพราะพื้นที่มีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ ผมอยากให้คุณมาสัมผัสความหรูหรา